ค่ำมาแลงมาก็พากันหาแนวกินแลงค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้ลงทงลงทาไปหาก้นเนาะค่ะกับตะไคร้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสวนเจ๊กลอดค่ะ เพิ่นปลูกข้าวโพดตอนนี้ออกดอกแล้วใกล้ได้ฮอดผลผลิตแล้วค่ะ อันนี้ต้นนั้นอิหยังนี่บักทั่วเพิ่นเออกำลังสิเป็นคือกันค่ะนี่ นี่ปีนี้พามาชมดอกบักม่วงของเจ๊กลอดค่ะ ตอนนี้เริ่มจับหน่วยน้อยๆแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่รู้ว่าสิจับน้อยจับหลายส่ำใดเนาะค่ะฮอดหม่องเป้าหมายที่หนึ่งแล้วค่ะ นั่นคือกอนอค่ะเนาะค่ะแม่ย่าก็ทำการก้นเข้าไปค่ะ มื้อนี้เฮาสิเอาแค่สองหัวค่ะ เพราะว่าเฮาสิทำการต้มปลานิลแต่ว่าปลาเฮาบ่หลายก็เลยบ่ได้ใส่หลายเนาะ หัวหนึ่งเอาไปต้มหัวหนึ่งสิเอาไปใส่ตำมะม่วงเด้อค่ะพี่น้องเออก้นเนาะค่ะแล้วบาดนี้เฮาก็จะมาเอาตะไคร้ค่ะนี่แหละค่ะ สมุนไพรพื้นบ้านเนาะพี่น้องเนาะค่ะตะไคร้ใบบักกูดของคู่กันได้บ่ว่าเมนูหยังก็สร้างต้องใส่ประจำเลยค่ะ ได้เนาะค่ะตะไคร้แล้วบาดนี้เป้าหมายต่อไปค่ะ นั่นก็คือบักม่วงค่ะ ขาดบ่ได้เด้นี่เออชอบกินส้มเนาะบ่าวเปาเราก็ชอบค่ะพี่น้องค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้เมนูเฮาสิมีแค่ต้มปลาอย่างเดียวบ่ได้เพราะว่าบ่าวเปาเราบ่ชอบกินอาหารอย่างเดียวเนาะค่ะเฮาก็เลยต้องมาเอาบักม่วงพร้อมค่ะมื้อนี้แม่ย่าก็ทำการต่อยอีกคือเก่าค่ะพี่น้องต่อยแล้วก็บ่หล่นได้ไปสั่นเอาเนาะค่ะจังค่อยหล่นต้นบักม่วงต้นนี้บอกเลยใหญ่บ่ทันค่ะเพราะว่าสาวนุ่นกับบ่าวเปากินดูดูเออเบิ่งดูล่ะเอาไปเอามาเหลือแต่ดอกแล้วเออบัดนี้แล้วแต่ซุ้มสูงๆซุ้มต่ำๆนั่นสาวนุ่นกับบ่าวเปาเมียนหมดหลังจากที่ได้วัตถุดิบในการประกอบอาหารแล้วบาดนี้สาวนุ่นก็สิพามาชมสวนผักแม่ย่าค่ะนี่ก็จะเป็นผักปลอดสารเนาะพี่น้องค่ะมีผักบุ้งผักซีจีนเนาะค่ะมื้อนี้แม่ย่าสิมาเก็บผักซีจีนไปใส่ต้มปลากับอั่นไว้ถ้ากินนี่หยังแหน่หลายอย่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะผักสดผักหยังเนาะพอได้เก็บกินอยู่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นผักกาดผักหอมผักกะหล่ำเนาะค่ะอันนี้ก็จะเป็นเอ่ออิหยังก็คืออ๋อข้าวโพดข้าวโพดใกล้ได้กินแล้วค่ะแต่ก็ยังบ่ทันได้ใหญ่ส่ำกันกับของเจ๊กหลอดนะคะพี่น้องค่ะระหว่างนั้นตัดภาพมาตอนแลงเลยแล้วกันเปาก็ได้โทรมาหาข่อยรอบที่เท่าใดแล้วก็บ่รู้พี่น้องค่ะมื้อนี้บ่แม่นสิยี่สิบรอบแล้วบ่ข่อยศูนย์ว่าเออโทรอยู่เบิดมื้อขนาดลูกบ่ทันได้ออกเด้นี่ซื่อว่าลูกออกแล้วนี่ข่อยว่าแฮ่งสิคักกว่านี้โทรดูกว่านี้อีกแปดเที่ยข่อยว่า
แม่ย่า บ่าว
<laughs> เออแต่ก็สร้างเนาะพี่น้องค่ะใครก็เขาบ่โทรมาเนาะเขาโทรมาน่ะดีแล้วมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดงานฮอดค่ำค่ะอุ้ยมื้อนี้สู้คักมื้อนี้โอทีคักแน่มื้อนี้เออเก็บงานเพิ่นว่าเก็บงานอันสามสิบเที่ยวว่าซั่นสามสิบเที่ยวจนว่าสิสองทุ่มแล้วพี่น้องบ่ทันได้กลับฮอดบ้านอยู่ค่ะเอาบ่เป็นหยังดอกเพื่อเงินทำได้ทุกอย่างน่ะเนาะเพิ่นว่ามื้อนี้บ่ฮอดบ้านง่ายดอกเด้อกินข้าวก่อนค่อยโลดว่าซั่นพาลูกกินข้าวก่อนเลยว่าซั่นข้อยก็เลยว่าโอ๊ยบ่ฟ้าวดอกข้าวก็บ่ทันได้นึ่งอยู่บาดนี้แม่ย่าก็เลยมาเฮ็ดแนวกินค่ะมื้อนี้ก็จะเฮ็ดต้มปลาที่เฮาไปหาวัตถุดิบมาแต่ตอนแลงล่ะค่ะพี่น้องปลาก็มีสองตอนส่ำนี้ล่ะค่ะแต่ว่าเชื่อบ่หมู่เจ้าหมู่ข่อยกินบ่เบิดเด้นี่เออได้กินสองคาบพู้นเด้นี่เออแทนที่สิพากันกินหลายๆแม่นบ่อันนี้กินว่าแม่นดมเอาอู้ยข้อยละงึดหลายเออแม่ย่าก็ทำการปรุงเนาะพี่น้องโอ้ยข่อยพากคลิปก็บ่ทันบาดนี่ภาพมันไปก่อนแล้วเออนี่แหละค่ะผักชีจีนที่ว่าแม่ย่าปลูกบัดนี้เฮาก็ได้มาทำประกอบอาหารกินเนาะค่ะเรียบร้อยแล้วบาดนี้แม่ย่าก็มาทำการยำบักม่วงค่ะมื้อนี้สิตำบักม่วงเนาะค่ะพี่น้องบักม่วงเรียบร้อยแล้วบาดนี้แม่ย่าก็สิทำการเอาหัวหอมกับหน่อข่าที่เฮาไปกลนมาวังแลงล่ะค่ะบาดนี้แม่ย่าสิเอามาทำการตำค่ะตำให้มันละเอียดเลยเด้อค่ะแล้วแม่ย่าก็จะใส่พริกป่นลงไปพร้อมนะคะพี่น้องค่ะสาวนี่โอนสาวนี่ว่าซั่นโอ๊ย
เออ ยำ
โอ๊ยเว้าผิดเว้าถูกเนาะเออสูตรนี้สาวนุ่นบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อค่ะปกติก็จะมีแต่ก้อยธรรมดาเนาะเออแม่ย่าก็จะทำการใส่ปลาร้าน้ำปลาผงนัวจั่งซี้ล่ะค่ะแล้วก็ตำมันเข้าเข้ากันอู้ยเพิ่นว่าซิมเบิ่งแล้วแซ่บคักว่าซั้นได้ใส่หน่อข่ามันแบบว่าตัดส้มได้นิดนึงนิดนึงเออบัดนี้ก็ทำการตักใส่จานเรียบร้อยแล้วค่ะ